สวัสดีค่ะ พบกับเป้ที่ช่อง Southern ถูกคานะคะ คลิปนี้จะพูดถึง Ford Explorer สองพันยี่สิบสาม ปรับลุคใหม่ไฉไลกว่าเดิม จะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ สำหรับเจ้า Ford Explorer นะคะ ถือว่าเป็น เอส ยู วี คันโตเลยนะคะ ที่เป็นรุ่นปรับปรุงปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ และเขาก็มีแนวโน้มนะคะ ว่าจะมีการเปิดตัว แต่ก็ยังไม่ได้ระบุนะคะ ว่าจะเปิดตัวให้เราวันที่เท่าไหร่ด้วย แต่วันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่านะคะ เขามีการปรับลุค ปรับโฉมอะไรให้ดูน่าสนใจแล้วก็น่าตื่นเต้นขึ้นบ้างนะคะ มาติดตามกันต่อเลยค่ะซึ่งการปรับปรุงของเขานะคะ ก็ได้มีการปรับปรุงทั้งในเรื่องของภายนอกนะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสาร คาดว่านะคะ ราคาจำหน่ายนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่น ถึง สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ ปัจจุบันนะคะ Ford Explorer รุ่นปรับปรุงนี้นะคะ ก็ได้มีการเผยแพร่นะคะ อย่างเป็นทางการบนเว็บไซต์ของ Ford ประเทศจีนนะคะ แสดงให้เห็นถึงภายนอกแล้วก็ภายในใหม่ แต่ว่านะคะ สิ่งที่ไม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรก็คือเรื่องของขุมพลังนะคะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ ภายนอกของ Ford Explorer รุ่นนี้นะคะ ก็ได้รับการออกแบบให้ดูน่าจดจำมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นส่วนของกระจังหน้านะคะ ที่มีการเพิ่มมิติตัวชั้นโครเมียมใหม่ ไฟหน้าก็ออกแบบใหม่นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอก เสริมคิ้วโครเมียม รูปตัว J กันชนด้านหน้าก็เสริมโครเมียม เพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกนะคะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของไฟท้ายใหม่ เพิ่มมิติภายในนะคะ ในรูปแบบ สาม ดี นะคะ ปลายท่อไอเสียแบบคลาสสิก แล้วก็แผ่นกันกระแทกแบบหลอกนะคะ ภายนอกนะคะ ได้รับการปรับปรุงให้ดูดีมากยิ่งขึ้น ทันสมัยขึ้นนะคะ แต่ว่าภายในเนี่ย ก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากเลยนะคะ แล้วก็แตกต่างจากโฉมปัจจุบันมากนะคะ ติดตั้งหน้าจอสัมผัสนะคะ Wide Screen ขนาดใหญ่ ความละเอียดนะคะ ระดับ สี่ เค เลยนะคะ หน้าปัดดิจิตอล จอแสดงผลบนกระจกฮัดนะคะ สวิตช์เกียร์ใหม่ช่องระบายอากาศใหม่นะ พื้นที่แถวสามนะคะ เกือบหกตารางเมตร ขนาดตัวถังนะคะ มีความยาวอยู่ที่ ห้าพันหกสิบสาม มิลลิเมตร กว้างอยู่ที่ สองพันสี่ มิลลิเมตร แล้วก็สูงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิเมตร ฐานล้ออยู่ที่ สามพันยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะคะ เครื่องยนต์นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน EcoBoost สี่ สูบ ขนาด สองจุดสาม ลิตร ให้กำลัง สองร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร ที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที ระบบเกียร์ก็จะเป็นอัตโนมัติ สิบ สปีดค่ะ อัตราสิ้นเปลืองนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ระบบความปลอดภัยที่ให้มานะคะ ก็จะมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ตามมาตรฐานของ Copilot สามหกศูนย์ นะคะ แล้วก็ระบบป้องกันการชนพร้อมสัญญาณตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลน กล้องมองหลัง ไฟสูงอัตโนมัติ ระบบตรวจจับรถในจุดบอดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของ Ford เขาเลยนะคะสำหรับเจ้า Ford Explorer สองพันยี่สิบสาม ที่ได้มีการปรับปรุงใหม่ให้ไฉไลกว่าเดิมนะคะ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ เขาก็ยังไม่ได้มีการกำหนดแบบว่าตายตัวเนาะว่าจะมาเปิดตัวในวันไหนแล้วก็วันที่เท่าไหร่นะคะ แต่คาดว่าน่าจะประมาณเดือนสิงหานี้นะนะคะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ แต่ก็ยังไม่แน่นอนนะคะว่าจะเป็นประมาณวันที่เท่าไหร่นะคะ ก็รอติดตามรอชมโฉมของเขากันแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ พบกับเป้ได้ใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ